คุณผู้ชมครับเหลือเวลาอีกเพียงแค่ 3 วันนะครับสโมสรเมืองทองของเราก็จะเปิดธันเดอร์โดมสเตเดียมต้อนรับการเยือนของทีมฉลามชลชลบุรี FC คู่นี้แข่งขันกันช่วงเวลา 17:30 น.นะครับในวันอาทิตย์ที่ 12 กันยายนนี้นะครับซึ่งแฟนคลับกิเลนผยองก็สามารถชมการถ่ายทอดสดได้ทางแอปพลิเคชัน AIS Play นั่นเองล่ะครับนี่คือภาพบรรยากาศที่โค้ชมาริโอยูรอฟสกี้นะครับเรียกน้องๆดาวรุ่งนะฮะที่โค้ชมาริโอเองมองว่าจำเป็นจะต้องพัฒนาในส่วนของกล้ามเนื้อเวลาที่ลงสนามต้องเจอกับผู้เล่นที่แข็งแกร่งโดยเฉพาะผู้เล่นต่างชาติแรงปะทะจะไม่เสียเปรียบมากจนเกินไปเราก็เลยได้เห็นนะพี่ซันกรวิทยาศาสตร์น้องแบงค์ปุรเชษฐ์ทอดสนิทแล้วก็น้องอาร์ตชุติคมกลิ่นจำปาสีนะครับมาให้โค้ชพี train ในส่วนของฟิตเนสนอกรอบก็จะเป็นอย่างนี้ประจำนะครับก่อนหน้านี้มีพี่ฟ้องประเมศอาจวิไลก็มา train ตรงส่วนนี้ด้วยเช่นกันผลตอบรับก็ตามมาอย่างที่เห็นนะครับเมื่อสภาพร่างกายพร้อมความมั่นอกมั่นใจมันก็ตามมานะครับคิดอะไรก็สามารถที่จะ control ได้อย่างที่คิดนั่นเองนะฮะการ train นอกรอบแบบนี้นะครับในภาพนิ่งที่แอดถ่ายลงเพจสโมสรก่อนหน้านี้จะเห็นกล้ามเนื้อต้นขารูปร่าง body ของซันกรวิทยาสาที่ดู firm เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับก็ค่อยๆขยับพัฒนากันต่อเนื่องไปก็แล้วกันนะครับสำหรับผู้เล่นดาวรุ่งหลายต่อหลายคนที่ร่างกายรูปร่างก็เป็นสิ่งที่สำคัญในการเบียดประทะกับฟุตบอลลีกสูงสุดแบบนี้นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับเมืองทองทีวีของเราพาคุณผู้ชมมาที่สนามมาวินสเตเดียมนะครับก็อย่างที่บอกไปว่าเหลือเวลาเพียงแค่ 3 วันโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้ต้องคุมนักเตะกิเลนผยองลงสนามที่ธันเดอร์โดมสเตเดียมพบกับฉลามชลชลบุรี FC ที่อาจจะบอกว่าเป็นเอลกลาซิโกเมืองไทยในสมัยก่อนเนี่ยอาจจะไม่ได้นะครับเพราะว่ายุคนี้เมืองทองเองก็เปลี่ยนถ่ายผู้เล่นใช้ผู้เล่นผลผลิตอะคาเดมี่ของตัวเองขึ้นมาเป็นกำลังหลักของสโมสรเช่นเดียวกับทางชลบุรี FC ก็ทำเช่นนั้นเหมือนกันนะฮะ และทั้งสองสโมสรก็ยังอยู่ในช่วงการพัฒนาทีมแล้วก็สร้างทีมนะครับจะได้ผู้เล่นที่มีความสามารถหรือเป็นสตาร์เนี่ยก็ต้องใช้เวลาอีกสักปี 2 ปีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วช่วงนี้ก็เป็นเอลกลาซิโกแบบย่อมๆเล็กๆกันไปก่อนเพราะว่าคนดูก็ยังไม่สามารถเข้าสนามได้ด้วยเช่นกันนั่นเองล่ะครับ
Okay, up inside, hold. Okay, next up, squat, rise up, squat, rise up. น้องขยับปลายเท้าขึ้น Okay, next up, one leg up, up. One, you go over. Okay, right and move left. Spin. Okay, right first, go right and move left. Okay, come on, come on. Up, come on, up, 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 up. เร็วต่อไปพร้อมต่อไปพร้อมไปเลยไปเลยไปเลยต่อไปพร้อมแล้วไปเลยพร้อมแล้วไปเลยน้องครับ come on พร้อมแล้วไปเลยพร้อมแล้วไปเลย Up, come on, come on, come on, move, yes, move, yes. Okay, next to the left first, come on, stay in the middle, come on, up, go. Yes, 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 come on, up, yes, up, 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 up มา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  up, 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 up มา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  come on, come on, come on. Okay, next. To the right and turn. Go to another side. Okay, come to your right and turn. Okay, come on. Up, come on, up and turn. Yes, come on. Yes, up and turn. Good. Up, turn. Yes, come on, up, turn. Move, turn. Up, come on, up, turn. Yes. Up.
เออนั่นแหละไม่เป็นไรลองดูลูกไม้ไว Go นั่นแหละ Go ดีมากรอจังหวะนิดนึงให้เฮิร์นเซตนิดนึงไม่เป็นไร ลองดูขออีก4ใบ Go ดีมาก Go นั่นแหละ ลูกเดียวลูก Go นั่นแหละ ดีมาก Go มากต้น Go Go ดีมาก Go เอาลูกเอาลูกเอาใหม่เอาใหม่ Go มาขอบอลหน่อย ลูกเดียวต้น Go โอเค
นัดที่ 2 เมืองทองก็เจอศึกหนักอีกเช่นเคยละครับ หลังจากนี้เป็นต้นไปไม่ว่าจะเป็นนัดไหนๆ ขุนพลกิเลนสายเลือดใหม่นี่ต้องเจอบิ๊กเกมทุกๆเกมแหละครับ ในมุมหนึ่งก็เป็นข้อดีนะครับ พวกเขาจะได้สร้างเสริมประสบการณ์เสริมสร้างแคลเซียมให้กับตัวเองนะฮะทำหัวใจให้พองโตตัวให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ในทุกๆเกมมันเป็นเกมยากต้อง active ตัวเองตลอดเวลา เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเขาผ่านช่วง timing ยากๆแบบนี้ไปได้ วันข้างหน้านะครับ เมืองทองก็จะได้ประโยชน์จากประสบการณ์ของน้องๆที่เก็บเกี่ยวไปแต่ละนัดนั่นเองนะครับ โดยโค้ชมาริโอก็ต้องวางแท็กติกให้กับน้องๆล่ะครับ เพราะว่าการเจอฉลามชลชลบุรี FC เวอร์ชัน 2021-22 เนี่ยเป็นเวอร์ชันที่ผู้เล่นต่างชาติมีคุณภาพมากๆเลยล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิกี้คันยุฟ เดนิสมูเลโลนะฮะ เนี่ยที่เสริมเข้ามาใหม่เนี่ยต้องบอกว่าแข็งแกร่งนะครับ ยังมีผู้เล่นต่างชาติตัวเก่าที่อยู่ในทีมหรือย้ายมาจากสโมสรอื่นๆเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์ และก็สามารถเปลี่ยนเกมได้อย่างฉับพลันด้วยเช่นกันนะครับ นักเตะกิเลนผยองกิเลนสายเลือดใหม่จะต้องทำการบ้านตัวเองให้อย่างหนักนะฮะ ต้องอยู่ในแท็กติกของโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้และก็ต้องลงสนามแบบไม่มีความกดดันนะครับ ต้องเล่นแบบเป็นตัวเอง ซ้อมมายังไงก็พยายามเล่นแบบนั้นนะฮะ ยังมีเวลาเตรียมทีมอีกประมาณสัก 3 วันนะฮะ เราก็จะลงสนามในไทยลีกนัดที่ 2 นั่นเองล่ะครับ